ห้องโสตทัศนศึกษา ตั้งอยู่ณชั้น 3 อาคารสำนักงานอธิการบดี ให้บริการสื่อโสตทัศน์หลากหลายประเภท เช่น วิดีโอซีดี ดีวีดี สไลด์ แผนที่ คอมแพคดิสก์ รูปภาพ เป็นต้น ขอใช้บริการได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ปิดบริการในวันเสาร์และวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ จากหน้าจอเว็บ Opac ของสำนักหอสมุดกลาง แถบสีเขียวด้านบนจะมีหัวข้อต่างๆ เช่น ต้องการเสนอแนะหรือแสดงความคิดเห็นเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับหอสมุด คลิกที่ Comment ต้องการเสนอซื้อโสตทัศน์เข้าห้องสมุด คลิกที่ Suggest a Purchase ต้องการดูโสตทัศน์ที่หอสมุดซื้อเข้ามาใหม่ ดูได้ที่เว็บไซต์ของห้องสมุดสาขาวังท่าพระ ต้องการดูรายละเอียดการยืมคืนของตัวเอง หรือต้องการยืมต่อ คลิกที่ View Your Record and Renew แถบสีเขียวด้านล่าง แสดงสถานที่จัดเก็บโสตทัศน์ SUT หมายถึง หอสมุดสาขาวังท่าพระ SUS หมายถึง หอสมุดพระราชวังสนามจันทร์ SUP หมายถึง หอสมุดวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี การสืบค้นข้อมูล คลิกที่ drop down list เพื่อเลือกประเภทของการสืบค้น เช่น Keyword เป็นการค้นด้วยคำ หรือวลีอย่างกว้างๆ Title เป็นการค้นด้วยชื่อหนังสือ ชื่อบทความ ชื่อภาพยนตร์ และชื่อเรื่องจากสื่อประเภทอื่นๆ Author เป็นการค้นด้วยชื่อผู้แต่งหรือผู้จัดทำ Author LC Call Number คือเลขหมู่ที่หอสมุดกำหนดขึ้นใช้เองสำหรับสืบค้นโสตทัศน์ แยกประเภทของสื่อดังนี้ DVD วิดีโอ วิดีโอซีดี Compact Disc Picture สไลด์ ตัวอย่างการสืบค้น DVD วิดีโอ คลิกที่ Drop down list เลือก Author LC Call Number พิมพ์ DVD วิดีโอลงในช่อง Text Box และคลิกปุ่ม Submit หน้าจอจะแสดงผลรายการ DVD วิดีโอทั้งหมด โดยจะแสดงให้ทราบถึงเลขหมู่ ชื่อเรื่อง และรายละเอียดทางบรรณานุกรม จดเลขหมู่ของชื่อเรื่องภาพยนตร์ หรือสารคดีที่ต้องการ เพื่อนำไปค้นหาแผ่นที่จัดเก็บไว้ในชั้น การสืบค้นโสตทัศน์อื่นๆใช้วิธีการเช่นเดียวกัน ตัวอย่างการสืบค้นรายการ DVD วิดีโอเรื่อง Avatar ที่ Drop Down List เลือกชื่อเรื่อง Title พิมพ์ชื่อเรื่อง Avatar ลงในช่อง Text Box ในกรณีที่จำชื่อเรื่องภาษาอังกฤษได้ ให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ คลิกปุ่ม Submit หน้าจอจะแสดงผลการสืบค้น ซึ่งพบว่าชื่อเรื่องที่ขึ้นต้นด้วย Avatar มีจำนวนทั้งสิ้น 5 รายการ ให้คลิกที่ Extend Display เพื่อหารายการที่เป็น DVD ภาพยนตร์ จะพบว่ารายการที่ 2 และรายการที่ 4 คือสื่อโสต สังเกตได้จากไอคอนด้านขวามือเป็นรูปฟิล์ม คลิกเลือกที่รายการที่ต้องการ หน้าจอจะแสดงรายการบรรณานุกรม Location Call Number และ Status นักศึกษาต้องเลือกรายการที่มีเลขหมู่ตรงกับ Location ของ SUT พร้อมทั้งดู Status ว่าอยู่ในสถานะใด ถ้า On Shelf แสดงว่าสามารถทำการยืมได้ ถ้าปรากฏวันที่แสดงว่าถูกยืม ถ้าต้องการดูภาพยนตร์ที่เข้ามาใหม่ ให้เข้าดูที่เว็บของฝ่ายโสต หอสมุดสาขาวังท่าพระ คลิกที่ Movie หน้าจอแสดงภาพยนตร์เข้ามาใหม่ นักศึกษาสามารถติดต่อขอจองกับเคาน์เตอร์ยืมคืนได้ ถ้าต้องการยืมเรื่องใด ให้จดเลขหมู่ เพื่อไปหาโสตทัศน์ที่ตู้ ซึ่งแยกเก็บไว้ตามประเภทของสื่อ ถ้าพบปัญหาประการใด สามารถติดต่อสอบถามได้กับบรรณารักษ์ หรือเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการ ได้ตลอดเวลาที่เปิดทำการ